สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ต่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปที่ 2 ของเรานะคะ Samsara เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อน Samsara yoga by ครูแซมนะคะ จาก Bangkok ไทยแลนด์นะแม่ <laughs> วันนี้มาใกล้ๆใกล้ๆชายแดน แต่ว่าไกลนะคะ ไกลตะเข็บชายแดนเลยนะคะ เรามาสระแก้วกันนะแม่เนาะนะ
ใช่ค่ะ
คะเพราะแม่บอกว่า คุณแซมมาเมื่อถึงเมื่อวานนี้นะคะคุณแม่บอกว่าอุ๊ยมาซ่อมแซมร่างกายให้คนที่สระแก้วมั่งสิหนูเอ้ยเพราะว่าแม่เป็น FC ครูแซมค่ะนะคะอุ้ยเมื่อวานมาหาครูแซมกัน 20-30 คนเลยแม่เนาะแม่เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
อากาศดีมากนะคะ วันนี้คุณแม่บอกว่าเมื่อกี้คลิปที่ถัดตอนแรกเนี่ยบอกว่าข่าวแม่เริ่มจะเสื่อมอ่ะ แถมค่ะ คลิปนี้แถมคอบ่าไหล่นะคะ อกกระชับอีกนิดนึงแถมนะแม่นะ <laughs> นะคะไปค่ะแม่บอกว่าคือขับรถเยอะอีกนั่นแหละนะคะ ทั้งเข่าก็มีปัญหา ทั้งคอบ่าไหล่ก็ยึดติดนะคะ ตึงด้วยอ่ะท่าง่ายๆค่ะทำเองทางบ้านขานะคะ ไปเอามือนะคะ ข้างขวาแม่เริ่มจากซ้ายก่อนดีกว่าเอามือข้างขวาวางทาบไว้ตรงพนักพิงมือนะคะ แล้วกดศอกแม่อย่ายักไหล่นะคะ แล้วกดศอกให้ล้างคอบ่าไหล่กดลงไปเลย ส่งมือข้างซ้ายนะคะขึ้นนะคะ ท้องแขนข้างหูนะคะอ่ะแล้วยืดกระดูกอกกลางขึ้น แล้วทีนี้แม่ค่อยๆนะคะแม่ยักนะ แล้ววาดข้างนี้นะคะ ลากโอเค แล้วมันจะมีความตึงจะรู้เลยค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เราใช้ลมหายใจช่วย ทุกลมหายใจออกแม่ต่ายจะต้องยืดได้ตรงนี้ลงไป ยืดสะพานคอแยกออกไป มีความตึงยันถึงบางคนเรียกว่าหุ้ยตึงยันเหนียงเลยลูกเอ้ย นั่นประมาณนั้นนะคะ แล้วกดตรงนี้ลงนะคะ แล้ว3ลมหายใจของแต่ละข้างนะคะ หายใจเข้า1ครั้งค่ะยืดตัวให้ฟูขึ้น แล้วหายใจออกแล้ววาดไปใหม่ มันจะช่วยได้มากๆ ถึงเป็นท่าที่ดูไม่ยากแต่ช่วยได้มากจริงๆนะ เข้าขึ้นค่ะ เปลี่ยนข้าง คลายมือข้างนี้ลงเลยค่ะแม่ขาวาง แล้วเปลี่ยนมือข้างนี้โยกขึ้นมาค่ะเหนือศีรษะ จับหลังใบหู แยกศอกกลางเปิดอกเล็กน้อย หายใจเข้านะคะ ยืดอก และหายใจออกใช้แรงจากลมหายใจตัวเองส่ง แล้วศอกข้างนี้ไม่เคลื่อนไม่เลื่อนค่ะ หายใจเข้าค่ะ ออกช้าๆยืดเข้าขึ้นค่ะ ออกค่ะอีกหนึ่งครั้ง เข้าขึ้นไม่เกร็งนะคะ ออกช้าๆคลาย หายใจเข้าดึงกลับคืนมาช้าๆค่ะเยี่ยมมาก แล้วหายใจออกค่ะลดมือลงมาเลยค่ะแม่ขาท่าที่2นะคะ เราจะชูท้องแขนขึ้นฟ้าพร้อมกันหายใจเข้า แล้วเอามือนิ้วของเราไปเหนี่ยว ตรงข้อพับศอกด้านหลังแล้วมุดศีรษะเข้ามาแล้วคลาย ทีนี้อกนะคะ โอเค หายใจเข้าทุกครั้งที่เราจะเปิดอกนะคะ หายใจออกคลายก่อน หายใจเข้าเรายืดดึงกระดูกอกกลางขึ้น แล้วแม่เชิดอกเชิดอกดึงกระดูกอกกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วยืดขึ้นหาต้นไม้ ดึงคางเชยขึ้นมาเลย เยอะๆ แล้วกดหลังท้ายทอยลง ใช่ 1 2 3 4 5 หายใจออกนะคะ แม่ดึงคางหาคอ โอเค เราเหลืออีกหนึ่งครั้ง เข้าขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะไดเรกกับกระดูกอกกลาง ลิฟต์ขึ้นมาค่ะ ไหล่ก็ได้เปิดด้วยเห็นไหมคะ ท้องแขนต่อมน้ำเหลืองอยู่รอบตรงนี้ เราได้ activate หรือเกิดการกระตุ้นนะคะ คุณแซมอาจจะช่วยคุณแม่นิดนึง ให้รู้สึกว่าเปิดได้เยอะขึ้น เห็นไหมคะ 1 2 3 4 นับเร็วๆเลย หายใจออกช้าๆ คลายคลายท่าแม่ล็อกมือเหนือศีรษะเลยค่ะ คลายท่าแล้วเหลืออีกหนึ่งท่า แล้วหายใจเข้าเอาแล้วยืดตรงๆนะคะ ยืดยืดยืดหายใจเข้าหายใจออก อีกหนึ่งท่านะ เอามือไปประคองใต้ท้ายทอยอย่างนี้เลยค่ะแม่ขาใต้ท้ายทอย แล้วดึงอกยกอกยักอกขึ้นมาหายใจเข้า ยืดอกให้ฟู ดึงคางสูงๆเลย แล้วดึงช้อยเยี่ยมถูกต้องไม่ผิดเก่งมากค่ะเก่งมากนะคะ คุณแม่ยังมีฐานกล้ามเนื้อค่อนข้างจะแน่นอยู่จากการทำงานหนักนะคะแล้วยืดขึ้น 1 2 3 4 5 หายใจออกเก็บคางหาคอแต่อกยังคงยืดอยู่ แล้วเก็บใบหูวาดขึ้นมามีความตึงที่ท้ายทอยนะคะ ตรงนี้คือแนวของ cervical spine นะ บางคนตึงมากครูแซมจะพูดในคลาสเลยแหละว่าถ้าตึงมาก โอ้ยตึงยังล่องยังล่องก้นนะคะ บางคนไปจบอยู่แค่ตรงนี้เองนะคะหายใจเข้าเราจะช้อนโคนคอขึ้นมาค่ะ แล้วลิฟต์ขึ้นมาแบบนี้ อกผายไหล่ผึ่งใช่ แล้วยืดตัวเองแบบนี้ใช่ ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเราจะหายใจอึดอัดนิดหนึ่งเนาะ หายใจออกค่ะ เก็บคางหาคอแล้วหุบใบหูนะคะ หรือภาษาศัพท์ในสตูคือ chin to chest นะคะ เก็บเข้าไปให้ลึก แล้วดึงตัวนี้ให้ลึกแล้วยกอกขึ้นมาค่ะ โอเคหนึ่งครั้งเข้าขึ้น เปิดรักแร้กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองสักหน่อยนะคะ ระบบดักเก็บเชื้อโรคจะได้ทำงานดีขึ้น ดึงคอดึงคางแหงนหน้า แล้วหายใจออกช้าๆคลายแล้วมาจบท่านี้ค่ะ แม่เอามือจับคานพับตัวลงไปเลยกางขากว้าง เอามือจับด้านหลังพนัก แล้วค่อยๆพับตัวลง พับตัวลงพนักอยู่ไปนี่ค่ะ แล้วพับตัวลง ดันก้นเข้ามาให้ลึกเลยค่ะ สังเกตท่านี้เห็นไหมคะ หายใจเข้าแม่ชะโงกหน้า แล้วหายใจออกบีบสะบักเข้าหากัน โอเค ท่านี้ทำเยอะๆนะคะ แม่บอกพ่อด้วยนะทำเยอะๆนะคะ ท่านี้พ่อค่อนข้างขับรถเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเดินมือเข้ามาอีกถ้าแม่ไปได้ดีมาก ทีนี้เราจะม้วนหรือเราจะโรท้องศอกออก บีบสะบักแน่นๆชะโงกหน้า โอเค อันนี้จะดีมากแล้ว drop ศีรษะดึงคางลงนี่หยุดแค่ตรงนี้เยี่ยมค่ะ บีบให้ตรงนี้มีร่องนะคะหนีบมือเลยเห็นไหมคะมีร่องแล้วเห็นไหมคะหนึ่งลมหายใจค่ะ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่อนข้างจะตัวอ่อนด้วยแหละนะคะ แล้วหายใจเข้า โอเค ก็เท่านั้นแม่คะแม่แอบเหงื่อซิบเพราะว่าตอนนี้ 20 องศาแต่แม่แอบมีเหงื่อซิบนะคะ แม่ออกกำลังกายบ้างไหมอะ ออกอยู่โอเก่งค่ะนะคะ แต่วันนี้เรามาออกท่าที่ถูกต้องนิดหนึ่งนะแม่นะแล้วก็จะเก็บท่าเอาไว้นะคะ บอกคนที่บ้านเพราะที่นี่มีแคมป์คนงานใหญ่มากเลยข้างหลังอะค่ะนะคะสวนก็สวย เราจะมาใหม่แม่ให้มาใหม่ไหม
ยินดีค่ะได้ค่ะได้
มานะแม่ นะคะ เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะมาสระแก้วค่ะ
ค่ะ
เราอยู่สระแก้วค่ะนะคนสระแก้วน่ารักค่ะอาหารอร่อยกับอันเวียดนามค่ะนะคะ ขอบคุณแม่ต่ายอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่ชวนมาค่ะ ไม่ต้องเชิญค่ะอยากจะมาค่ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ Samsara yoga by ครูแซม